ท้าทายเหมือนกันกับบทบาทบาทหลวง
เป็นยังไงท้าทายไหมกับบทบาทนี้
คือจริงๆผมว่าเป็นท่าใหม่เลยครับจริงๆคำว่าท่าใหม่มาจากพี่คุยครับ
อืม
คือแต่ว่าสำหรับผมว่าก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันเพราะว่าการรับบทเป็นบาทหลวงผมว่ามันก็ค่อนข้างอาจจะหาโอกาสยากนิดหนึ่งสำหรับในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องนี้เป็นหนังสยองขวัญด้วยซึ่งผมก็ไม่เคยรับหนังสยองขวัญมาก่อนมันก็เลยกลายรู้สึกว่าเออมันมีเรื่องที่น่าสนใจเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอมาได้มีโอกาสคุยกับพี่คุยแล้วแล้วก็พอมาอ่านบทแล้วอะไรเงี้ยครับมันเป็น
อืม
folk horror แหละครับมันเป็นแบบว่าเป็นความสยองขวัญที่แบบว่าเราเล่าถึงแบบวัฒนธรรมอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นอะไรอีกมิติหนึ่งที่แบบโอ้สนุกมากเลย
อืม
อืม
ตอนที่แบบได้อ่านได้ทำ
ด้วยความมันเป็นหนังสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยเรามีเรื่องความเชื่อความกลัวอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่เจมส์
อ่า อืม
ของผมกลางๆครับเรียกว่ากลางๆคืออาจจะแบบว่าไม่ได้ไปสุดทางมากหรืออาจจะแบบไม่ได้
เออ
anti เลยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ก็นิดหน่อย
แต่ก็ต้องมีไหว้มีอะไร
ใช่ครับแล้วเข้ากองวันแรกหรือว่าไปถ่ายที่ไหนอะไรเงี้ยก็เราก็มีไหว้ ตามปกติ
แต่เราก็ไม่ได้แบบเจอพบเจออะไรที่มันแปลกๆมากขนาดนั้นใช่ไหมเราไม่ได้เจอ
คือจริงๆมันมีอันหนึ่งแต่ว่ายังเป็นที่ถกเถียงกันไม่จบ
มันคือเรื่อง
คือตอนนั้นน่ะผมก็ถ่ายมันมีซีนอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้คือแบบฉากที่แบบว่าผมก็กลับไปในที่พักอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็แบบประตูของอะไรมันก็หล่นเองเงี้ยแล้วประตูก็เปิดอะไรเงี้ยแต่ว่าคือในซีนมันเป็นแบบนั้นซึ่งวิธีการทำเนี่ยคือเราก็ต้องเอาทีมศิลป์ทีม
อืม
art เราเนี่ยคือมาเป็นคนดึงทำ mechanic ถูกต้องไหมครับก็ดึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
มันก็ถ่ายๆกันอยู่นั่นแหละครับแบบตี 2ตี 3แล้วแล้วก็สักพักหนึ่งก็ เปิดแล้วภาพก็ pan ไปแล้วเขาก็บอกว่า cut ผมว่าอ้าวทำไมก็บอกว่าเออเห็นแขนคนเห็นแขนคนอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แล้วเขาบอกว่ามันไม่มีพี่มันไม่มีแขนเพราะว่าคือตอนนั้นทีม art เขาก็บอกว่าไอ้ตรงที่เขาดึงอะคือมันเป็นมุมที่มันไม่ใช่อะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าโอเคก็ถ่ายกันใหม่พอเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งดู
อ๋อ
playback กัน
อ่า
เออ
แล้วก็แบบว่าเอ๊ะมันมีไหมอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเราก็เห็นแขนแบบแค่เฟรม2เฟรมแบบแวบเดียวแบบปุ๊บ
เออ โผล่มา
ใช่แล้วก็ทุกคนก็แบบยืนยันตรงกันว่าโอเคไอ้ตรงนั้นเนี่ยที่อยู่เนี่ยคือมันไม่ใช่เพราะว่ามุมกล้องอยู่นี่คนอยู่นี่มันไม่มีแขนใครอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
ทีมอาร์ตก็ยืนยันเลยว่าไม่ใช่ฉันแน่ๆ
ใช่ๆๆคือเขาก็บอกว่าคือมันไม่ใช่แขนผมเพราะผมดึงมันมาอีกตำแหน่งหนึ่งอะไรเงี้ย
เออหลอนไหมเจมส์ในกอง
เออ เออนะตอนนั้นที่เราเจออะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆตอนนั้นทุกคนก็มุงกันนะครับก็มุงกันว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคเราก็ถ่ายกันต่อ
เออ เออ
ต้องแขวนผ้าไหมคะ
เออพี่เจมส์กลัวไหม
เวลา
พอ
เออ
ถ่าย
เจอแบบนี้เนาะ
ก็ยังครับยังครับ
เออ
อืม
ยังครับ
เออ
อาจจะเป็นตอนนั้นคือเขาอาจจะเร่งด้วยเวลาด้วยครับเพราะว่ามันใกล้เช้าแล้ว
เออ เออ
<laughs> เราก็รีบถ่ายกันต่อเลย
แค่สักการะเมียออกก่อนออกจากบ้านก็มงคลแล้วเนาะ
<laughs> เป็น สิริมงคลแล้วครับ
เออ
เออ
ไม่หลังจากซีนนั้นเราเอากลับไปฝัน
เออ
ไม่มีครับแล้วก็คือประเด็นคือตอนแรกถ่ายมาทั้งเรื่องก็ปกติ
เออ อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือซีนที่แบบ ถูกถ่ายเพิ่มขึ้นมา
อ่า
ถูกถ่ายเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเขาแบบเขา cut down มาเอ๊ยเวลาเขาเรียงซีนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรที่เติมหรือว่าอะไรที่ตัดออกอะไรเงี้ยแต่ว่าซีนนี้ก็เป็นซีนที่ถูกเพิ่มเติมเข้าไป
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ทางกอง
อืม
เห็นออกกัน
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วทุกคนก็มามุงดูหน้ามอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในกองถ่าย
อืมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ได้เห็นมือใครก็ไม่รู้โผล่มา
งงเลยครับเห็นเป็นแขนเลยครับเป็นแขนเป็นเสื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
เออ เห็นเป็นรูปลักษณ์ขนาดนั้น
เออ
ใช่เป็นรูปร่างอย่างนั้นเลยอะ
เลย
แสดงว่าสถานที่ตรงนั้นมันอันนี้พี่เจมส์หมายถึงว่าสถานที่จริงไหมที่เราไปถ่ายหรือว่า
แต่ว่ามัน
เออ
เราเซตกันขึ้นมา
จริงๆก็ไม่คือไม่ใช่สถานที่จริงด้วยนะมันก็เป็นสถานที่แบบว่าในพื้นที่ถ่ายทำนั่นแหละแต่ว่าก็มันก็
อืม
อืม
ค่อนข้างแปลกนิดนึงนะ
เออ
อืม
อ่ะพี่เจมส์
อ่ะ กับการที่มาเล่นภาพยนตร์ครั้งนี้พี่เจมส์ความคาดหวังเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆผู้กำกับเองเขาก็ทำไว้ดีในแบบผลงานเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คาดหวังไหมเหรอครับจริงๆผมว่าคาดหวังแหละแต่ว่าคือเวลาผมทำงานแล้วผมเจอ feeling เนี้ย ผมจะรู้สึกพึงพอใจแล้วคือ feeling เนี้ยมันเป็นเพราะว่าคือนักแสดงทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยเราเห็นมีพี่มีนพี่แพรวาพี่เอกพี่เมธอย่างเงี้ยมีพี่เอี้ยงพี่แฉะอย่างทุกๆคนเนี่ยคือ
อืม อืม
พอทุกคนเข้าฉากแล้วกับวิธีการทำงานแล้วอะคือมันสนุกมากอะคือมันสนุกมากเพราะว่าทุกคนก็จะเอาของที่ตัวเองมีอย่างที่แบบว่าทุกคนเคยเห็นกันในนักแสดงแต่ละท่าน
อืม อืม
คือแต่ละท่านเขาก็จะใส่แบบใส่มาสุดตัวเลยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันเหมือนกับคือมันเติมเต็มไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าคือทุกฝ่ายตั้งใจกันทำงานกันที่สุดแล้วพอออกมาเป็นยังไงเนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะ
อืม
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 ตัดสินเลย
100 ล้านฉลองไหมคะ
ไม่กล้าพูดครับเดี๋ยวรอให้ทุกคนไปชมแต่ว่าอยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆนะครับ
เออ
ในวันที่7สิงหาคมกับท่าแร่ครับ
ภรรยาให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
เออ อืม
ก็ให้กำลังใจตลอดครับวันนี้ก็มา
อ่า
มีมอบดอกไม้ไหมคะเอาดอกไม้มาเซอร์ไพรส์
โอ้โห ผมยาวใช่ เอออยู่ข้างบนเหรอ
ครับแต่ไม่แน่ใจว่ามอบดอกไม้ไหม
วันนี้เข้ามาให้กำลังใจหรือเขามาคุมพฤติกรรม
เขามาดูด้วย
อ๋อ
อ่า
ในรอบสื่อมวลชนรอบนี้ครับ
เออ
เป็นไงความหวานความหวานหน่อยพี่เจมส์
อ่ะ
เพิ่งไปเที่ยว
ล่าสุดไป birthday กันไกลถึงฝรั่งเศสเลยอ่ะยัง
ต่างประเทศ
อ๋อใช่ครับ
ไง
อันนั้นคือ
ก็ เป็นจริงๆทริปไปทำงานครับทำงานที่ฝรั่งเศสแต่ว่าขอยืดเวลาแหละหมายถึงว่า
อ๋อ
อ่า
ไปทำงานอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เชื่อมต่อหน่อยแบบว่า
ไปเที่ยวต่อหน่อย
เออ
อยากไปเที่ยวกัน
อ่า
ก็เลยไปเที่ยวกัน
เออ
ก็คือโอกาสฮันนีมูนหลังแต่งงานไปด้วยเลยไหมคะทริปนี้
ด้วยเลยไหม
เรียกว่าฮันนีมูนได้ไหม
เขาไม่นับครับ
อ่าเออ
อ๋อ
คือจริงๆก็แบบไปหลายๆคนก็ถามแบบฮันนีมูนอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
ผมก็ถามเขาดูว่าทริปนี้มันฮันนีมูนไหม
อ่า
ผมไม่นับเขาบอกว่า
เออ
แล้วข้อจำหรือว่า ข้อจำกัดความของคำว่าฮันนีมูนแปลว่าอะไรผมว่าไปเที่ยวสองคน feeling ดีๆ
อ่า
เออ
แบบตั้งใจไปเที่ยวไงไม่ต้องไปทำงานอะไรหรือเปล่าความหมาย
เออ
แยกเลย
เขา
เออ
ต้องแยกต่างหาก
อันนี้มันทำงานด้วยไงมันก็เลยไม่เป็น
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไปออสเตรเลียก็ไปสองคน
อ่า
อ่า
อันนั้นนับ
แต่
เขา
ไหมคะ
ก็ยังไม่ได้นับอยู่ดี
นับไหมคะ
เออ
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปนับตอนไหนแต่ว่า
feeling อาจจะยังไม่ดีไง
โอเคงั้น
เออ
เดี๋ยวลองไปเดี๋ยวมีแผนรอบหน้าเดี๋ยวไปลองดูว่า feeling เป็น
เออเออ
เออ
ยังไง
หรือว่ามันต้องเป็น plan ที่ตั้งใจสองคนว่าเราจะไปที่นี่จริงๆด้วยกันเออคุยกันแบบจริงจัง
เออ
แต่ว่าตั้งใจหมดครับตั้งใจหมดทุกที
อืม มีถามโปไหมว่าทำไมถึงไม่นับสักที
เออ
มีถามเขาตรงๆไหม
หรือว่าเขาหลอกเราพาไปเที่ยวไปเรื่อยๆเรื่อย
เออหรือเขาอยากจะเป็นฮันนีมูนเรื่อยๆหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วอ่ะในปีนี้หมายถึงว่าคือเราอ่ะตั้งใจว่าจะไปเที่ยวกันแต่
ๆอืม
อืม
ว่าแบบปล่อยหน่อยเพราะว่าคือเขาก็บอกว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาคือผมมาแบบทำงานมาตลอดแล้วยังไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบว่าเดินทางไปแบบไปเที่ยวด้วยกันเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือคือไปแต่ว่าอาจจะแบบไปสักปีละครั้งหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออขอแบบขอสักหน่อยละกันอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีสัก
เออ อ่า อ่า
อืม
3ทริป4อีกสัก3-4ทริปอะไรเงี้ย
ก็เลยได้
เออ
birthday วันเกิดเขาในทริป
เออ
ใช่แต่ว่านั้นก็ตรงวันพอดีก็เลย
นั้นด้วย
เอ
เออ
birthday เขาที่นู่น
มีของขวัญอะไรให้เออ
อทำเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหมคะ
ให้ของขวัญอะไร
วันเกิดให้อะไรบ้าง
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยให้ความรักอย่างเดียว
กลับมาก็ไม่มี
ก็จริงๆก็บอกเขาแล้วแหละครับว่าเออแบบไม่ได้มีของขวัญให้
เออ เค้กอะไรก็ไม่มีไม่มีด้วย
ไม่มี
เป็นการหอมหนึ่ง
อ๋ออ๋อไม่
คำอวยพร
ฟอดนะคะ
ไม่มีด้วยครับ
ไงคำอวยพรเรามีไหมเราอวยพรเขา
ก็บอกว่า birthday
อ่าก็ไม่
เออ
ไม่ต้องชมมากครับ
อวยพร อวยพรอยู่
เออ
อวยพรอยู่
เออแต่โฟมเขาก็ไม่ได้แบบนิดอะไรพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ใช่คือเขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรเลยแต่ว่าผมก็แซวเขาไปเล่นๆว่าถ้าอยากได้อะไรก็บอกเลยเอามาให้หมด
เออ นี
แต่คุณไปต่างประเทศคุณก็ยังเป็นพ่อบ้านอยู่นะคะเห็นเก็บกวาดทุกสิ่งอย่าง
่
อ๋อใช่ครับ
เออ
อืม
ก็
อันนี้คือหน้าที่
หน้าที่ครับ
อืม
อันนี้
เต็มใจเนาะอันนี้เต็มใจ
เต็มใจคือในส่วนตัวก็ชอบด้วยแต่ว่าคือมันแบบมันก็เป็นแบบบ้านเช่าอ่ะคือมันไม่ใช่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออ เออ
อืม
พออยู่กันสักประมาณสัก3-4 วันก็เริ่มแบบเลอะเทอะอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
ก็ชมว่าเป็นตัวอย่างของผู้ชายที่รักเมีย
ค่อยๆมาทำ
เออ
รู้สึกยังไงที่เขา
เออ
ชมเราแบบนี้
เออ
ผมก็เข้าสมาคมอยู่แล้ว
นี่อันนี้เป็นสมาคมพ่อบ้านอะไรคะ
เออ แต่
กลัวเมียไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วก็เป็นสมาคมพ่อบ้านที่ดี
เออ
อ่าพ่อบ้านตัวอย่าง
เป็นตัวอย่าง
เออ
ผมต้องได้ถ้วยรางวัล
อืม
เออ
เราอยากจะบอกอะไรกับผู้ชายที่แบบว่าไม่ค่อยอยากจะทำงานบ้านไหมคะลองให้เขา
สักที่
เออ
เออยังไง
ทำได้ยังไงครับ
เออ
ไม่ถึง
หมายถึง
ผู้ชายที่อาจจะไม่ถนัดเรื่องการทำ
เออ
อ๋อ
ลองอยากให้เขาเปิดใจลองทำแบบเราดูไหมเออ
การงานบ้านแต่เรา ไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงต้อง
เออ
สมัยก่อนผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันครับ
เออ
อืม
เพิ่งมาเริ่มเป็นตอนไหนคะ
แล้ววันหนึ่ง
แล้ววันหนึ่งผมก็เป็น
แล้ววันหนึ่ง
expert ทางด้านนี้
<laughs>
ก็ อาจจะต้องลองดูครับลองดู
เออ
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณครับ
ะอ่ะพี่เจมส์ถ่ายรูปครับ เดี๋ยวนี่นะเจมส์นะ อันหนึ่งสองโอเคจ้า
พี่เจมส์ทำกล้องนี้นะมาค่ะหนึ่งสองสามขออีกแอคหนึ่งนะหนึ่งสองสามโอเคครับ
พี่เจมส์กล้องนี้นะคะ ขออีกรูปนึงนะคะ
ไม่ได้เล่น
พี่เจมส์กล้องนี้ต่อนะคะ
เอออ่ะ
ตอนนี้นะคะหนึ่งสองสามขอเต็มตัวอีกทีนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณ
ไม่เล่น
เออพี่เจมส์กล้องนี้หน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสาม แนวตั้งนะคะหนึ่งสองสามโอเคครับ
พี่เจมส์อีกทีนะคะพี่เจมส์พี่เจมส์พี่เจมส์ค่ะ พี่เจมส์อีกทีนะหนึ่งสองสาม
พี่เจมมองกล้องมองกล้องกันเลยตรงนู้นหน่อยข้างบน
อ่าของกันเลย
แรงมาก